ทุกคนน้องต้นข้าวจะมาที่นี่จ้ะร้องเพลงคืนนี้ที่งานวัดพระศรีอานซึ่งวัดพระศรีอานเนี่ย เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะครับมีหลวงพ่อพระหยกขาวใช่ไหมพระพุทธรูปที่หยกขาวมาจากพม่าน่ะเดี๋ยวเราต้องมาเมาส์กันเรื่องนี้หน่อยหนึ่งทุกคนจ๋าว่าทำไมน้องต้นข้าวแบบโชคดีมากๆเลยได้แบบว่าได้ไปออกงานบุญร้องเพลงทำงานหารายได้แล้วก็มอบความสุขให้พวกเราทุกคนเรากำลังหาที่พักบ้านพักตะวันค่ะทุกคนอีก750เมตรเขาบอกว่าเดินเล่นๆชมไปประมาณ5นาที6นาทีก็จะถึงแล้วทุกคน นะครับนี่คือเมืองโพธารามนะครับนี่ว้ายตายแล้วมีต้นส้มจี๊ดด้วยเหรอนี่ทุกคน ส้มจี๊ดต้อยติ่งเทศสีชมพู ส้มจี๊ดจ้ะทุกคนจ๋า ส้มจี๊ดว้าย ว้ายน่ารักจังเลยทุกคนดูสิ พอแตะปั๊บหลุดปุ๊บเลยทุกคนดูสิ ดูสิหลุดเลยทุกคนน่าจะหวานเนาะลูกส้มจี๊ดมันจะหวานมากเลยนะเวลาสุกเปรี้ยวเนาะ เขาบอกว่าเปรี้ยวจ้ะทุกคน อันนี้ดอกเทียนใช่ไหม ไปทุกคนจ๋า ต้นคริสติน่าอากีล่า ตุกตุกไทยแลนด์ก็มาอยู่ตรงโพธารามได้ไงเนี่ย นี่ฮะทุกคน เดี๋ยวเราจะแยกซ้ายแยกขวาดีล่ะ เดี๋ยวเราหันข้างๆอันนี้จะเป็น พนักงานมองเราใหญ่เลยทุกคนผู้หญิงคนนั้น นี่ฮะบรรยากาศต้นจามจุรีสวยไหมข้างหลัง สวยเนาะพูดถึงเนาะ นี่ฮะ บรรยากาศสบายๆเขามองไง สวยงามเนี่ยฮะ เดี๋ยวจะหาบ้านพักให้เจอแล้วก็จะเช็คอินทุกคนจ๋า นี่จ้ะ ดอกไม้สวย อันนี้ดอกอะไรทุกคน เดี๋ยวหาที่พักเช็คอินแล้วก็ อาจจะเดินชมเมืองอ๋อมาทางนี้ได้เหมือนกันนี่ ใช่ไหม อ๋อโอเคได้หลายทางนะเนี่ย อันนี้ต้นมะขามยักษ์ทุกคนสวยไหม สวยงามอ๋อทุกคนดูสิข้าวมันไก่ตอนหยุดทุกวันพุธวันนี้วันพุธพอดีเลยอดกินฮะ นี่จ้าทุกคนมีโลตัสโกเฟรชมีทรูด้วยทุกคน True Move ทุกคนจ้าแล้วก็ Jungle Bar Jungle Cafe โอ้ยสวยเราเคยกินกาแฟบาร์นี้สวยอร่อยทุกคน เสียงรถเลือกตั้งจากทุกคนจ้า นี่จ้าทุกคนเฟื่องฟ้าเฟื่องชมพู ดอกเล็บมือนางทุกคน โพธารามเขาดังคนสวยโพธาราม นะครับคนงามบ้านโป่งอันนั้นเป็นคำขวัญของจังหวัดนะฮะแต่ถ้าคำขวัญของอำเภอโพธารามเขาก็มีคำขวัญต่างหากนะจ๊ะเธอ อ๋อนี่ดอกแว่นแก้วใช่ไหมต้นแว่นแก้วเหมือนกับบัวบกเลยทุกคน สวยไหม สวยงาม ทุกคนนี่เห็นคลองชลประทานแบบนี้ไหม เลิศเนาะ เขาจะมีป้ายบอกว่าเป็นวัดไปบ้านเขาช่องพราน13 กิโล เราเคยได้ยินแต่วัดเขาช่องพรานที่เป็นวัดมอญนะสมัยก่อนก็บอกว่าดังมากมันจะมีถ้ำเยอะมากเลยนะวัดเขาช่องพรานจังหวัดราชบุรี ราชบุรีไปอีก20 กว่ากิโลทุกคนนี่ เป็นลำน้ำลำธารทุกคนจ้าไว้มีป้ายแสดงมหรสพไปดูซิมีป้ายงานน้องต้นข้าวคืนนี้หรือเปล่าทุกคน เลิศเนาะบรรยากาศดีดีดูสิ ทุกคนมีแต่ที่พักไกลๆทั้งนั้นเลยแต่ถ้าในเมืองเนี่ยบ้านพักอ๋อบ้านพักตะวัน อยู่ตรงไหนอะเธอ ป้ายอยู่ริมคลองบ้านพักตะวันอยู่ตรงไหนอ๋อนู้นเหรอ ใช่ไหม อันนี้งานวัดทรายหาดทรายโพธาราม มีน้องต้นข้าวไหม ลองดูซิ ไม่มีหรอ อ๋อนี่มันช่วง10 ถึง 20ผ่านมาแล้วดิเธอนี่มันกุมภาแล้ว โอ้ยคลองสวยมากทุกคนดูสิ นั่นบ้านพักตะวันอยู่ตรงนั้นป้ายโดดเด่นมาก คืนนี้เรามาดูกันนะว่าเราจะไปไหมไหนๆก็มาโพธารามน้องต้นข้าวมา งานที่2จริงๆเขาไปบ้านโป่งก่อนงั้นเรามารอกันนะว่าเราจะไปไหวไหมคืนนี้เพราะว่าห่างจากที่พักไปพอสมควรเหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดจะไปก็ต้องวางแผนทำงานให้เสร็จก่อน ออนไลน์ไลฟ์สดอะไรทำงานให้เสร็จแล้วก็เดินชมวิวถ่ายไปประมาณ4 กิโลเองทุกคน เห็นไหมน้องต้นข้าวจะรู้ไหมเนี่ยว่าเราแบบว่า มาถ่ายคลิปอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้ไปงานก็พูดถึงตลอดนะฮะทุกคนเห็นไหม คนดีๆเราต้องส่งเสริมจ้าเนี่ยบ้านพักตะวัน ไปเข้าไปเช็คอินกันตรงนี้แหละใกล้ๆทุกคน